ที่ไหนก็ได้น้ำหนักเดิมมีให้1 ล้าน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน @SportPK นึกถึงมวยพักยกจบทุกวงการต้อง @SportPK ยังข้องใจไม่หายคู่ชิงแชมป์ศึกเพชรยินดี ระหว่างฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมกับด่วน 99 สจ.โต้งปาจีนทั้งคู่ชกกันได้อย่างดุเดือดจนจบ 5 ยกผลออกมาเป็นฝั่งของทางด้านด่วน 99 สจ.โต้งปาจีนเฉือนชนะคะแนนไปแบบสุดข้องใจ แล้วล่าสุดครูเซียนหรือคฤหาสน์ ส.สุภาวันอดีตยอดมวยไทยหนึ่งในสตาฟพร้อมทีมงานสามารถพยัคฆ์อรุณยิมสนใจส่งฉลามชลขึ้นล้างตากับด่วน 99 สจ.โต้งปาจีนอีกครั้งแบบมีติดปลายนวมให้หายคาใจกันไปเลยโดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่าไม่ได้แพ้ชวนตีนะครับที่ไหนก็ได้น้ำหนักเดิมมีให้1 ล้านแต่ถ้าต่อ 5-4 มีรองให้2 ล้านแล้วถ้า 7-4 เอาไปเลย4 ล้านแต่ถ้าไม่มีใครจัด30 มีนาคมศึกวันสามารถที่ยิมสามารถพยัคฆ์อรุณค่าตัวเท่าไหร่บอกมาและทิ้งท้ายไว้ว่ายิมสามารถไม่มีการพนัน และเมื่อจากที่โพสต์ผ่านไปได้ไม่นานก็ได้มีเซียนมวยชื่อดังเจี๊ยบรามอินทราได้ออกมาตอบโต้ผ่านเฟซบุ๊กว่าตามที่ทีมงานน้องฉลามชลโพสต์ผมอ่านแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่เมื่อเป็นความประสงค์ของทางโน้นขอมาก็จัดให้ครับให้โปรโมเตอร์ต้นสังกัดขึ้นรายการได้เลยผมเจี๊ยบรามอินทราตัวแทนสจ.โต้งปาจีนจากที่บอกราคาเสมอ1 ล้านบาทนั้นผมก็จัดให้ตามที่ขอแต่ผมขอบ้างราคาเสมออีก1 ล้านบาทรวม2ฝั่งเป็น4 ล้านบาทขอบคุณครับบอกได้เลยครับว่าโคตรเดือดและยังไม่จบเพียงเท่านี้เจี๊ยบรามอินทราก็ยังโพสต์ต่ออีกว่าเขียนเพื่อความเข้าใจตามนี้นะครับประเด็นเดิมพันทางด่วน 99 ไม่ได้ท้าฝั่งนู้นสะกิดมาในราคาเสมอ1 ล้านบาทผมก็เห็นว่าเหมาะสมเขาขอมาก็จัดให้เราก็ขอคืนบ้างอีก1 ล้านแฟร์ๆเพราะถ้าไปท้าเดิมพันเพื่อนแล้วให้เพื่อนต่อเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเราให้เกียรติโปรโมเตอร์ในการทำงานถ้าเห็นว่าเหมาะสมนัดวางมัดจำได้เลยครับด้วยความเคารพ และในเมื่อถ้าเป็นแบบนี้โปรโมเตอร์ในการจัดมวยคู่นี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้คงหนีไม่พ้นเสี่ยโบ๊ทแน่นอนเอาละครับทีนี้เราไปดูกันว่าเสี่ยโบ๊ทจะว่ายังไง
ด่วน99ฉลามชล หรือว่าเจอ
ไม่ฉีกครับ
กันเลยครับ
เจอเลยครับ
ครับ
จากต่อยทั้งคู่
อืม ปลายเดือนนี้ทันไหมครับ
น่าจะไม่ต้นน่าจะต้นมีนามั้ง
ต้นมีนา
อาจจะเป็นรายการใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะลงล็อกวันไหน
อืม
ครับ
แล้วก็ต้องน้ำหนักเดิมหรือว่าคิดว่าน่าจะออกต่อกันหรือยังไงดีพี่
จริงๆไม่ต่อหรอกเพราะว่าทาง
ครับ
ฉลามชลเองเขาอยากมีเดิมพัน
อ่า
นะอยากมีเดิมพันก็เดี๋ยวสรุปกันที่ว่าเอาน้ำหนักไหนที่ฉลามชลคิดว่าดี104หรือ105
แต่น้ำหนักเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ให้ฉลามชลเริ่มหนักเลย
ใช่ใช่
เดิมพันมีจริงใช่ไหมพี่คาดว่า
ทางฉลามชลเขามีอยู่แล้วครับเขามีผู้สนับสนุนมา
อ๋อ ครับ
เนาะแล้วก็อยากจะเดิมพันแต่ว่าอาจจะคุยกันเรื่องรายละเอียดนิดหน่อยว่าราคายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนิดนึงครับ
อืม อืมอืมอืม โอเคได้ดูแน่นอนไปหน้าเลย
ไม่ได้เลยครับก็ทางบ้านเขาดูฉลามชลไม่แพ้กันเยอะนะ
ครับ
แต่ว่าในเวทีก็ดูอีกแบบหนึ่งใช่ไหมในเวทีเราดูอีกแบบนึงแต่ว่าใน
อืม ครับ
ทางบ้านเองเขาดูฉลามชลไม่ได้เสียเปรียบอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาให้หายคาใจครับ
รอกำหนดวันอย่างเดียว
ครับ
ครับพี่
เอาละครับ ต้นเดือนหน้าได้เห็นภาค 2 แน่นอน เอาให้หายคาใจกันไปเลย แฟนมวยทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม หรือฉลามชลจะกู้ศักดิ์ศรีคืนมาได้อีกครั้ง ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยครับ